สนับสนุนโดยเว็บดูบอลสดฟรี ไม่มีโฆษณากั้น ไม่มีกระตุก ดูบอลออนไลน์ครบทุกลีกดังวันนี้พร้อมกันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ต้องที่ ดูบอลเก้าสิบ ดอทคอม
การกลับมาอันน่าผิดหวังของเนย์มาร์สู่ซานโตสนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงทางด้านของนักเตะชาวบราซิลนะฮะ เนย์มาร์นะครับ ที่กลับมาบ้านเกิดนะครับซานโตสนะ เป็นอันน่าผิดหวังนะสำหรับแฟนบอลที่ตั้งตารอคอยการลงแข่งนัดสำคัญนะของเนย์มาร์กับซานโตสนะฮะในสโมสรวัยเด็กของเขานะครับ แต่การกลับมาของซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิลรายนี้นะฮะต้องบอกว่ากลับมากับไม่เป็นตามแผนเลยนะครับเนย์มาร์ซึ่งหมดสัญญากับทางด้านของอาฮิลานมานะครับได้กลับมาเล่นให้กับซานโตสนะครับแต่ในฐานะผู้เล่นอิสระต้องบอกว่าซึ่งทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะฮะการกลับมาของเนย์มาร์นี้นะครับแต่เป็นอันน่าเสียดายนะฮะสำหรับเนย์มาร์นะฮะฟอร์มการเล่นของซูเปอร์สตาร์รายนี้ต้องบอกว่าในเกมการเปิดตัวที่สองกับซานโตสนั้นนะที่ผ่านมาคือเป็นที่น่าไม่พอใจเป็นอย่างมากนะฮะเนย์มาร์พยายามนะอย่างหนักให้เรียกฟอร์มการเล่นกลับมานะฮะในสนามโดยทำสถิติที่แบบว่าคือต่ำแย่กว่ามาตรฐานนะฮะซึ่งแสดงให้เห็นว่าขาดความเฉียบคมในการเล่นนะทักษะพรสวรรค์พิเศษอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ต้องบอกว่าคือเนย์มาร์นั้นดูเหมือนจะแบบต้องหาแรงผลักดันในเกมที่จะถึงเนี้ยนะครับคือต้องเล่นต้องแสดงให้ผลงานให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าแฟนๆนี่โอ้โหคาดหวังกับเนย์มาร์มากนะครับตอนที่ย้ายเข้ามานะฮะเนื่องจากบอกโอ้โหเป็นแบบซูเปอร์สตาร์แบบโอ้โห Brazilian นะฮะสไตล์การเล่นบอลที่ไม่เหมือนใครนะฮะแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับที่เจ็บไปนานเลยนะครับที่ตั้งแต่อยู่กับสโมสรของอาอาฮิลานะครับคือเนย์มาร์เจ็บยาวนะฮะเจ็บยาวมากนะฮะเจ็บนานมากนะครับจนแบบโอ้โหรูปลักษณ์นี่คือเปลี่ยนไปเลยนะครับถ้าใครติดตามนะครับแต่ต้องดูมาดูอีกทีว่าความเฉียบคมนะของเนย์มาร์จะกลับขึ้นมาอีกอีกครั้งหรือเปล่ามันต้องอยู่ที่ปัจจัยนะฮะว่าเพราะตอนนี้คือมันทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้และการกลับมาของเนย์มาร์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการกลับมาบ้านที่ประสบความสำเร็จนะฮะมากที่สุดนะสำหรับดาวเตะชาวบราซิลรายนี้นะฮะซึ่งเริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้แหละนะฮะก่อนที่จะย้ายไปอยู่ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับอย่างเช่นทางด้านของบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนะ แฟนๆหลายคนนะต่างตื่นเต้นมากนะครับที่ได้เห็นกับเนย์มาร์นะกลับมาซานโตสอีกครั้งหนึ่ง นะครับคุ้นเคยมากเลยนะแต่ฟอร์มการเล่นนี่คือต้องบอกว่าเป็นอันน่าผิดหวังมากนะทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับเนย์มาร์นะฮะว่า กับความพร้อมของเขานะครับในการแข่งขันแบบระดับสูงๆเนี่ยครับนะแม้ว่าเนย์มาร์นะครับจะ โดนถามคำถามมากมายนะกับความลำบากในการลงเล่นนัดที่เปิดนัดที่สองกับซานโตสที่ผ่านมานะครับ แต่เขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์นะและเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดในโลกของฟุตบอลก็ว่าได้นะฮะการกลับมาที่รังของตัวเองที่ซานโตสเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่นะของเนย์มาร์ก็ได้นะที่เขาต้องมาจุดประกายชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับค้นพบฟอร์มการเล่นทำให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้อีกครั้งนะครับ แต่อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ส่งผลให้กับเนย์มาร์กลับมาอยู่ซานโตสนี่นะ ผมว่านะคือแรงกดดันนะครับจากกองเชียร์นะเป็นคือแรงกดดันมหาศาลนะที่คาดหวังมีต่อเขานะในฐานะเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกคนหนึ่งนะที่เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะ มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะฮะในการกลับมาแต่ละครั้งหนึ่งนะฮะก็จะถูกจับตามองเป็นตลอดเวลาว่าจะต้องคาดหวังว่าเขาจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดทุกแมตช์ต้องยิงให้เข้าอะไรประมาณนี้นะครับในการกลับมาของสโมสรของซานโตสนะต้องบอกว่ามันก็มีสื่อมีแฟนๆนะ หลายๆอย่างนะที่ทำกดดันนะฮะให้กับเนย์มาร์นะฮะและฟอร์มที่เขายังไม่เรียกกลับมานะครับนะอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าอาจจะมีการเจ็บนะฮะผมคิดว่านะครับนะนัดต่อไปนะครับผมว่าเนย์มาร์คงจะเรียกความพร้อมและความฟิตขึ้นมานะฮะผมเชื่อว่านะฮะนักเตะชาวบราซิลคนนี้นะฮะ นักเตะที่มีพรสวรรค์มากมายอยู่แล้วนะครับในทางด้านของ basic หรือว่าในการยิงที่คมเฉียบขาดนะฮะผมว่าอีก เร็วคืนวันนี้คือต้องกลับมาเหมือนเดิมนะครับฟอร์มนะฮะแน่นอนนะครับสำหรับเนย์มาร์นะ ผมเชื่อว่านะในช่วงนี้นะทางด้านของเนย์มาร์นะกำลังก้าวผ่านนะช่วงเวลาสำคัญของเขาเลยนะฮะกับการสนับสนุนของแฟนบอลของซานโตสนะเป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยนะที่ต้องเสริมความมั่นใจนะและเรียกขวัญกำลังใจให้กับตัวเองนะฮะ ฟุตบอลนะครับที่เป็นกีฬาที่ประเภททีมนะฮะไม่ใช่แค่ สนามเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปด้วยทางด้านของอัฒจันทร์และแฟนๆบอลด้วยที่มีบทบาทสำคัญนะครับตรงนี้แหละที่จะแทรสร้างแรงบันดาลใจนะฮะให้กับตัวเขาเป็นอย่างมากนะฮะและผมหวังว่านะครับจะเรียกฟอร์มกลับมาในเร็ววันนี้นะฮะ สำหรับเนย์มาร์นะครับต้องมาดูกันว่านะครับฟอร์มเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับ
สนับสนุนโดยเว็บดูบอลสดฟรี ไม่มีโฆษณากั้น ไม่มีกระตุก ดูบอลออนไลน์ครบทุกลีกดังวันนี้พร้อมกันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ต้องที่ ดูบอลเก้าสิบ ดอทคอม